สวัสดีครับ สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้ฮักจุผู้จุคนครับ เมนูวันนี้ผมได้แก๋งผักเหือดใส่ป๋าจะลิสดนะครับ เป๋นป๋าสด เป๋นป๋าจะลินะครับ นี่ครับ ผักเหือดปี๋นึ่งเปิ้นก็มีหื้อกิ๋นเตื้อเดียวนะครับ ถ้าเปิ้นแก่แล้วเฮาก็จะบ่ได้กิ๋นแล้วนะครับ ป้อแม่ปี้น้องคนใดตี้ยังบ่ได้กิ๋นนะครับ เซาะกิ๋นหื้อนะครับ ช่วงนี้เปิ้นก่ำลังจะออกยอดอ่อนๆ นะครับ ผักเหือดนี่สามารถไปแก๋งใส่หมูก็ได้นะครับ ใส่หมูสด กระดูกหมูก็ได้นะครับ แก๋งใส่ป๋าแห้งก็ได้นะครับ แก๋งใส่ป๋าสดก็ได้นะครับ บ่ว่าจะเป๋นป๋าจะลิ หรือว่าป๋าดุกนะครับ จะได้แล้วครับ พอดีผมมีป๋าจะลินี่ครับ ก็เอาแก๋งใส่ป๋าจะลิครับ เมนูวันนี้แก๋งผักเหือดหม้อๆ ครับ ใส่มะเขือส้มตวยนะครับ ใก้จะป๊ดมาปิดแก๊สแล้วนะครับ ผมก็จะซอยหอมแบ่งเข้าใส่ตวยนะครับ หอมป้อมใส่ตวยนะครับ นี่ครับ ผักเหือดปี๋นึ่งมีเตื้อครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ เดี๋ยวนี้ก่ำลังออกยอดอ่อนๆ นะครับ ป้อแม่ปี้น้องคนใดตี้บ่ได้กิ๋นเตื้อนะครับ ก็ไปเซาะซื้อมาแก๋งนะครับ ผักเหือดนี่ก็ทำเมนูได้หลายอย่างนะครับ บ่ว่าจะเป๋นเอาไปนึ่งแล้วก็เอามายำได้นะครับ ยำผักเหือดแล้วก็ใส่หมูสับหื้อนะครับ ใส่หอมเจียวหื้อนะครับ หอมทอด ป๊าดโต้ มันตึงลำครับ อาหารเมืองๆ จี้นะครับ นะครับ ภาคอื่นเรียกว่าผักอะหยังนะครับ ผักเหือด ภาคอื่นก็จะมีอยู่ก้าครับเนาะ แต่ภาคเหนือนี่ครับ มีนักครับ เวลาจะเอานะครับ ต้องเอามีดไปตัดกิ่งก่อนนะครับ หานลงมา แล้วก็จ้วยกั๋นไส้นะครับ ถ้าบ่ตัดกิ่งหานลงมานะครับ ก็ไส้ทีละยอดทีละยอดบ่ได้นะครับ ต้องตัดกิ่งหานลงมาแล้วก็จ้วยกั๋นไส้ แล้วก็เอาลี่เปิ้นออก เอาก้าเปิ้นออกครับ แล้วก็ไส้เป๋นยอด เป๋นยอด เป๋นยอดมานะครับ เอายอดอ่อนๆ ครับ เอามาแก๋งสดๆ อี้ก็ได้ครับ ผมแก๋งสดนะครับ บางคนก็เอาไปนึ่งก่อนก็ได้นะครับ เอานึ่งแล้วเอามาแก๋งก็ได้นะครับ ถ้านึ่งนั่นแบ่งเป๋นสองเมนูได้นะครับ เอาไปยำก็ได้นะครับ ยำผักเหือดตี้ผมว่านะครับ ใส่หมูสับเนี่ยครับ โอ้ ใส่หอมเจียวเนี่ยนะครับ ป๊าดโต้ครับ มันตึงลำครับ กับหอมแดงเนี่ยนะครับ ถ้ายำผักเหือดนะครับ กับหอมแดงกับแคบหมูเนี่ยนะครับ แต่ถ้าแก๋งอี้ครับ กับหอมแดงด้วยนะครับ กับผักป้อมด้วยเนี่ยนะครับ กับหอมแบ่งเนี่ย โต้ ถ้ามีพริกแดงกับพริกแดงด้วยเนี่ยนะครับ ก็เปิ้นตึงลำเหียจะอั้นนะครับ นะครับ เมนูแก๋งผักเหือดครับ ปี๋นึ่งมีครั้งนึ่งนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ แล้วก็ปะกั๋นคลิปใหม่เน่อครับ